ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าสมมติว่าน้องๆ หนูๆ เพื่อนๆกำลังเครียดเรื่องเงินอะไรก็แล้วแต่พี่ๆ คนที่แกจะปรึกษาด้วยสำคัญแบบมากคืออะแกลองคิดดูนะถ้าสมมติว่าแกว่ายน้ำเป็นอะไอ้แกอยากว่ายน้ำเป็น แกจะถามคนจมน้ำไหม ก็คงไม่แกอยากได้เกรด A สมมตินะแกอยากได้วิชาเรียนเกรด A แกจะไปถามคนที่สอบตกปะ ปัญหาคือแกอยากแก้ปัญหาเรื่องเงินนะ แต่คนที่แกถามอ่ะเขาสอบตกเรื่องการเงินเขาจนหรือเขากำลังคือจนไม่ผิดโอเคปะ แต่เขาไม่เคยมีเงินเก็บเลย get ปะเขามีปัญหาเรื่องเงินอยู่เลย แล้วเขาเป็นหนี้อยู่เลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่แฟนหรืออะไรก็แล้ว แต่คำถามคือ แกจะได้ solution หรือแกจะได้ปัญหาเพิ่มเหล่านี้จะไม่ทำร้ายเราด้วยความรักนะ get ปะ เขาคนเหล่านี้รักเราเต็มหัวใจอยู่แล้ว get ปะความรักชนะเลิศแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำร้ายเราด้วยความไม่รู้ แปลว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากหาทางออกทางการเงินได้ ไม่ได้ห้ามปรึกษาพ่อแม่หรืออะไรอย่างงี้นะโอเคปะแต่แกลองปรึกษาคนที่เขา สำเร็จทางการเงินจริงๆไหมลองดูซิว่าเขาคิดยังไงเขามีทัศนคติกับมันยังไงอย่างน้อยเอาพิจารณาได้ว่าเอาอย่างน้อยเอาสองความคิดเห็นสองอย่างนี้มาเวทกันว่าอย่างสิ่งที่เขาพูดจริงไหมศึกษาให้ถูกคนคืออะไรที่สำคัญ